สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หมอดูเขาทักเขาทายไว้นะใครที่ปลูกมะละกอไว้ในบ้านเนี่ย เขาห้ามปลูกนะท่านผู้ชม นะเพราะว่ามะละกอเนี่ย คำว่ามะละมันแปลว่าตาย นะมะละแปลว่าตายหรือฉิบหาย เรื่องใครปลูกมะละกอไว้ในบ้านเนี่ยมันจะฉิบหายมันจะตายมันจะไม่ดี นะสรุปแล้วมันจะไม่ดี อีกคำหนึ่งครับว่าละ ละอันนี้ก็หมายความว่าละเผาละกอละ ญาติละพี่ละน้องใครมีลูกมีหลานก็จะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกัน จะทะเลาะเบาะแว้งละทิ้งบ้านเรือนบ้านช่องไปอยู่ที่อื่นกันหมด อันนี้เขาเลยห้ามมาปลูกในบ้าน ถ้าใครจะปลูกมะละกอแบบนี้นะก็เอาปลูกที่ไกลๆนะไกลๆหน้าบ้านหลังบ้านไกลๆบ้านเราเลยห้ามมาปลูกในบ้าน ถ้าปลูกในบ้านแล้วมันจะไม่ดีท่านผู้ชมอย่างที่หมอดูเขาว่า นะผมก็ปลูกไปต้นหนึ่งก็เลยไม่รู้จะทำไงเลยตัดทิ้ง นะเหลือตอไว้สักประมาณเมตรหนึ่ง ก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งก็แตกหน่อแตกแล้วขึ้นมา ตอนตัดนะผมก็เอาถุงพลาสติกนะไปครอบ ที่หัวตอไว้กลัวมันจะผุจะเน่านะ ก็เลยแก้ปัญหาอย่างนี้ท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยมาเลาะกิ่งต่างๆที่มันออกที่มันติดกำแพง ก็จะเหลือไว้สัก2หน่อ2กิ่ง มันกำลังติดดอกออกผลนะท่านผู้ชมครับเราก็แก้เคล็ดแก้ลำได้ถ้าใครปลูกแล้ว ก็ถ้ามันไม่ออกลูกหรือต้นมันสูงเกินไปเราก็มาตัดเหลือต้นมันมาสักเมตรเมตร 20นะมันก็จะแตกหน่อให้เราแล้วเราก็จะได้กินมะละกอต่อไป อันนี้เป็นการแก้เคล็ดของหมอดูครับท่านผู้ชมครับ